สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ มาหาน้องคนป่านะที่เป็นผู้หญิงนะครับที่เอ่อ อาจจะไม่ใช่น้องคนป่าก็ได้นะครับ เป็นน้องผู้หญิงนะครับ ที่อาศัยอยู่ในป่านะครับ อยู่กับพ่อเขานะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจอพ่อเขาหรือเปล่านะ วันนี้ผมก็มากับน้องต้นมันครับนี่
สวัสดีครับ
น้องต้นมันนะครับ ตอนนี้ก็พัฒนาการดีขึ้นมากๆแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้สามารถสวัสดีได้นะครับ แล้วก็สื่อสารกับเรารู้เรื่องแล้ว แล้วก็เอ่อ สิ่งของที่อยู่ในป่าเนี่ยน้องก็สามารถพูดเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับ เช่นนกอะไรพวกนี้นะน้องก็จะบอกได้แล้วว่านี่คือนกอะไรเงี้ย น้องก็จะ บอกให้เราเข้าใจได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ผม กับน้องต้นมันครับ จะเอาผ้าห่มครับ รอบที่แล้วผมมากับน้องเสือแล้วก็ น้องเล็กเนาะ ก็น้องอ่ะผมเห็นแล้วน้องอ่ะไม่มีผ้าห่มหรือว่าของใช้เลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยนำผ้าห่มมาด้วย นี่น้องต้นมัน ทาแป้งซะขาวเลยครับ นี่ครับ ผมเอาแป้งมาด้วยนะเผื่อที่จะไว้ทากันยุงเนาะก็เลย เดี๋ยวจะมาให้น้องนะครับ แต่น้องต้นมันบอกเดี๋ยวลองลองก่อนนะครับ ไว้กันยุงนะโอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ต้นมันสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
นี่เห็นไหมครับ นี่น้องก็เริ่มพูดเข้าใจแล้วนะครับเราก็สื่อสารกันรู้เรื่องแล้ว โอเคครับ ไปเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับไปต้นมันไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาในป่าแล้วนะครับ นี่วันนี้ธรรมชาติสวยงามนะครับ วันนี้ โอ้แดด จ้ามากๆเลยนะครับ วันนี้ผมมาก็ไม่รู้ว่าจะเจอน้องเขาหรือเปล่านะครับ วันนี้มากับน้องต้นมันนะนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าน้องจะอยู่หรือเปล่านะ แต่น้องผมคิดว่าน้องเขาน่าจะอยู่แหละครับพี่พี่ เอฟ ซี แต่ผมอะอยากจะเจอพ่อเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้พูดคุยกันว่าทำไมถึง ให้ น้องอะอยู่ในป่านะ คนเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็พ่อเขาก็ไป ไปหาอาหารหรือว่าไป หาของป่านะครับ เท่าที่ผมทราบมานะครับ น้องต้นมันก็นำไปนะครับ นี่น้องต้นมันก็สนิทกันดีนะ น้องต้นมันก็สนิทกับ น้องคนป่าคนน้องผู้หญิงดีนะครับเพราะว่ามาหากันบ่อยเนาะ อ๋อ โอ้ วันนี้ บรรยากาศดีมากๆเลยครับพี่พี่ เอฟ ซี ดู เสียงนกร้องนะครับ ใกล้ถึงยังไม่รู้อ่ะ อ๋อ ใกล้จะถึงแล้วนะ อืมน้องมันบอกไปทางนี้นะครับ โอ้ ลึกมากๆเลยนะ ทางเดินก็ค่อนข้างจะชันนะครับพี่พี่ซีตรงนี้เป็นแนวหินทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ข้างล่างนะครับก็จะเป็น ลำธารนะครับหรือว่าเป็นน้ำตกเล็กๆนะ พวก คนที่มาอาศัยอยู่ในป่าครับเขาชอบจะมาอยู่ตามแบบนี้กันนะครับเพราะว่า มีน้ำให้ใช้นะครับ แล้วก็น้ำไว้อุปโภคบริโภคนะประมาณนี้ โอ้น้องต้นมันไปไวมากไปนู่นแล้ว เดี๋ยว นี่ครับตอนนี้ก็จะมีพวกแนวหินนะครับ นี่ครับพี่พี่เสียนี้ก็จะเป็น ตาน้ำนะครับที่ไหลออกมาจากภูเขานะครับ เฮ้ยน้องต้นมาบอกว่าถึงแล้ว นี่ โอ้ไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่หรือเปล่านะพี่พี่ เอฟ ซี บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับในช่วงกลางวันนะ นี่ครับน้ำใสไหลเย็นนะโอ้อ๋อมีตากผ้าไว้ด้วยนะครับพี่พี่ เนี่ย น้องเขาน่าจะตากผ้าไว้นะ โอ้โหสวยมากๆเลยนะครับวันนี้ธรรมชาติตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องกันดีกว่าครับว่า จะอยู่หรือเปล่านะ ปึ๊บ ต้นมันอยู่เปล่าน้องเขาอยู่เปล่าอะ ไม่อยู่เหรอ อ๋อ ไม่อยู่นะครับน้องเขาไม่อยู่นะ อ๋อ วันนี้เรามาไม่เจอน้องเขานะครับ อ๋อแต่รอยเพิ่งก่อไฟเหมือนจะเพิ่ง เพิ่งไปนะ นี่ครับมีรอยก่อไฟไว้เมื่อคืนน่าจะ เมื่อเช้าน่าจะอยู่นะ นี่ครับ มันยังตากผ้าไว้อยู่นะครับแต่พวกผ้าใบนี่น้องเขาก็น่าจะเก็บไปด้วยนะครับเพราะว่ากลัวจะ คนจะมาขโมยอะไรประมาณนี้นะมั้งก็จะมีแปรงสีฟันอะไรนะ
ไม่สี่พัน
อ๋อน้องต้นมันบอกแปรงสีฟันนะครับแล้วก็มีสบู่ด้วย นี่ ยังมีข้าวพวกอะไรอยู่นะ น้องเขาน่าจะเก็บไปด้วยนะครับเพราะว่ากลัวคนที่จะ กลัวคนมาขโมยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อืม โหอันนี้ก็คือแค่ที่น้องเสือมาทำให้ใหม่มั้ง น้องเสือหรือว่าน้องแดงนี่แหละครับมาทำให้ใหม่นะครับนี่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ นี่ครับเมื่อก่อนน้องเขาก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็คือจะเป็นเพิงแบบนี้นะครับ ที่จะมาอยู่แบบนี้ เขาจะมีอะไรมาปิดนิดนึงนะครับ โอ้โหน้อง พี่ๆเขาก็เลยทำที่อยู่ให้ด้านบนนี้ใหม่นะครับ เออวันนี้มาไม่เจอน้องเขานะครับน้องเขาพ่อน่าจะพาไปหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเก็บผ้าใบไปด้วยนะครับผ้าใบที่ ผมเห็นพวกน้องเล็กน้องใหญ่หรือว่าน้องแดงเนี่ยครับมาขึงไว้ให้นะ อันนี้น่าจะเอาไปด้วยครับเพราะว่าน่าจะกลัวโจรจะมาเอาไปแล้วครับก็เลยเก็บไปด้วยนะครับ อืม โอเควันนี้ผมก็ยังไม่เจอน้องเขานะเนี่ยวันนี้ผมก็ได้เตรียมผ้าห่มมาด้วยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ผมเตรียมผ้าห่มมาด้วยนะครับ เนี่ยครับผมก็ เตรียมผ้าห่มมานะครับนี่ครับก็เตรียมของน้องมาให้น้องครับในต้นมันแป้งแป้ง นี่อันนี้ก็เป็นแป้งนะครับเอาไว้กันยุงนะครับนี่ครับก็น้องต้นมันทาไปแล้ว น้องต้นมันก็ทากันยุงไปนะครับ เมื่อผมรอบที่แล้วผมมานะผมก็เห็นน้องเขาแบบไม่มีผ้าห่มนะครับผมก็เลยรอบนี้ผมก็เลยเอาผ้าห่มมาด้วย เป็นผ้าห่มนะครับเอามาให้น้องเขาไว้ห่มเนาะ ก็ แต่วันนี้ยังไม่เจอน้องเขานะครับก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้มาอีกนะครับก็จะเอาขึ้นมาไว้ให้นะครับแต่วันนี้ไม่ไม่เจอผมก็ไม่กล้าไว้ให้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมีคนมาขโมยไปนะครับ โอเคต้นมันเดี๋ยวเรา กลับดีกว่านะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะกลับก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่เจอน้องเขานะครับ เดี๋ยว เราจะไปเดินในป่าอีกนิดนึงนะครับนี่น้องต้นมัน ทาแป้งมาแล้วกันยุงโอ้โหเล่นซะขาวเลย ไม่เจอน้องนะก็เลยทาไปก่อนนะครับ ปะ ต้นมัน เนี่ยก็ อยู่กับธรรมชาติเลยนะครับน้ำตกนะครับ โอ้ อืม ผมว่าตอนมืดๆครับผมจะมาหาน้องเขาอีกรอบนึงครับเผื่อเขาจะกลับมาตอนมืดๆนะ นี่ครับ ธรรมชาติดีมากเลยน่าเล่นน้ำมากเลย ต้นมันโดดน้ำไหม ต้นมันบอกไม่โดดนะครับ นี่โอ้โห ธรรมชาติดีมากๆนะครับพี่ เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่เจอน้องเขานะครับ เฮ้ย โอ้นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็น้องเขาก็อยู่แบบ <sighs> ผมว่าถ้ามีเวลาว่างนะผมจะทำกระต๊อบให้น้องเขานะครับพี่พี่ เอฟ ซี แต่ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เลยยังไม่ได้ทำให้นะก็ ใจจริงครับก็อยากจะเจอพ่อเขาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยกันว่าเออ เราจะสามารถทำยังไงให้ได้บ้างนะเพื่อให้น้องเขาอยู่ที่แบบปลอดภัยหรือว่านำน้องเขากลับไป ให้น้องเสือเลี้ยงก่อนอะไรประมาณนี้ครับก็พ่อเขาจะได้สบายใจด้วยนะครับ โอเคก็หากชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงมืดๆนะครับช่วงเย็นๆผมก็จะกลับมาดูอีกทีนะครับว่าน้องเขากลับมากับพ่อเขาหรือเปล่านะโอเคครับ ไป น้องต้นมันก็กำลังจะรออยู่แล้วนะครับ รอ ออกไปข้างนอกนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับนี่ เป็นถ้ำนะครับ โอ้โห น้องต้นมัน น้องต้นมันโอ้โหฐานะข่าวเลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี โอเค เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะครับขอบคุณ